ข้อ 4ครับ แม่มีน้ำส้มเข้มข้น 750 มิลลิลิตร แม่เอาไปผสมน้ำครับ แม่เติมน้ำลงไป 3 ลิตร 750 มิลลิลิตร มันก็กลายเป็นน้ำส้มเจือจางใช่ไหม ไอตอนน้ำส้มเข้มข้นน่ะมันเข้มข้นเกินที่เราจะดื่มแล้วอร่อย มันจะหวานจนเกิน ข้นจนเกิน นะเขาทำมาเพื่อให้ผสมน้ำอยู่แล้วเห็นไหมครับผสมตามสัดส่วนเนี้ยปุ๊บอร่อยเลยตามสูตร เพราะฉะนั้น ปริมาณน้ำส้มผสมนะครับ อันนี้ เราทำเป็นมิลลิลิตรนะครับทำเป็นมิลลิลิตรไปเลยนะครับ จะมีน้ำส้มผสม ก็เกิดจากเอาตัวน้ำส้มแท้ ไปบวกกับตัวน้ำครับ3 ลิตรก็คือ 3,000 มิลลิลิตร อันนี้ 3,000 แล้วนะ อันนี้อีก 750 ก็เลยเป็น 3,750 มิลลิลิตร ก็เป็น 4,500 มิลลิลิตร เอาแค่นี้ก่อนลูกงงป่ะ แล้วแม่ก็เทใส่แก้วแม่เทใส่แก้ว แก้วหนึ่งเนี่ย225 มิลลิลิตรอยากรู้ว่าได้กี่แก้ว นะครับ เทใส่แก้ว แก้วละ225 มิลลิลิตร จะได้กี่แก้ว จะได้จำนวนแก้วเท่ากับ ลูกก็ต้องดูว่าน้ำส้มผสมที่มีเนี่ย คิดเป็นกี่เท่าของปริมาณน้ำส้ม1แก้ว นี่ก็เอาปริมาณน้ำส้มผสมที่มีหารด้วยปริมาณน้ำส้มที่จะบรรจุใส่ใน1แก้ว เห็นนะ อ่ะ 4,500 หารด้วย225มันก็ต้องหารตรงนี้ก่อนไหม ลูกว่าน่าจะได้กี่ครั้งประมาณ 450 หารด้วย225ก็น่าจะสัก2ครั้งคือเราประมาณในใจอ่ะถ้า400ตั้ง200หารก็2ครั้งใช่ไหม แล้วเราก็ทดลองดูเอ๊ะ225 2ครั้ง25 2 50 2 2 4อุ้ยพอดีเลย2ครั้ง450แล้วลูกยังมีศูนย์ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ตรงนี้มีศูนย์อีกตัวหนึ่ง ก็เป็น20 20แก้วนะครับ